หนึ่งความลับสำคัญนะคะเกี่ยวกับสภาวะจิตที่คุณควรต้องรู้ค่ะ เพื่อที่คุณจะได้นำในเรื่องสภาวะจิตนี้เอามาใช้กับชีวิตและเกิดผลลัพธ์ในทางการใช้ชีวิตด้านดี ด้านรวย ด้านสวย และก็เฮงดังปังกระจายค่ะ นั่นก็หมายความว่าสภาวะจิตของเราเนี่ยมันอยู่ได้เพียงครั้งละทีละหนึ่งสภาวะเท่านั้น นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่สภาวะจิตของคุณอยู่ในความสุขนะคะสภาวะสุขที่คุณสร้าง สภาวะที่สุขที่คุณปรารถนา คุณอินคุณฟินอยู่ในสภาวะนั้น มันจะไม่มีช่องให้สภาวะทุกข์เข้าค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะนะคะนำในเรื่องราวของเทคนิคนี้ไปปิดนะคะในเรื่องราวประตูแห่งความทุกข์ไม่ให้เข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วยการสร้าง state happiness ค่ะ